ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 232 คน คณะครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 21 คน ภายใต้การบริหารงานของนายเอกลักษณ์อินกัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งรูปแบบการบริหารสถานศึกษา ผู้บริหารได้ใช้นวัตกรรม บ้านเหล่าโมเดล ในการบริหารงานในองค์กร มีการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานบริบทของโรงเรียน การสร้างความตระหนักในการเป็นโรงเรียนคุณภาพ ให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ โดยอาศัยหลักการบริหารงานแบบกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย และมีการติดตามตรวจสอบประเมินผล เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง ได้ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษา ครูสามารถปรับโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ตามบริบทของสถานศึกษา เพื่อประกอบการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และการนำไปสู่ห้องเรียน จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นและหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้และร่วมกำหนดชิ้นงานกับครู อีกทั้งมีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อนำไปใช้ในปีการศึกษาต่อไป คณะครูได้วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลในแต่ละด้าน เพื่อทราบข้อมูลพื้นฐาน การวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ ลงมือปฏิบัติจริง ใช้กระบวนการกลุ่ม ศึกษาแหล่งเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และเพิ่มพูนศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เปิดโอกาสให้นักเรียนมีกิจกรรมการแข่งขัน ให้นักเรียนได้แสดงความสามารถของตนเอง ตามความถนัดและความสนใจ มีการวัดความรู้ความสามารถทักษะและประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน โดยคณะครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ร่วมกำหนดชิ้นงาน คะแนนการทำงาน การสอบ การแก้ไขผลการเรียน การติดตามงานของนักเรียน ทำให้นักเรียนได้ยอมรับ ร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรม และมีความสุขกับการเรียน มีการจัดเก็บข้อมูลผลการเรียนโดยโปรแกรมสำเร็จรูป และรายงานผลการเรียนให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบทุกปีการศึกษา ผ่านการสื่อสารในรูปแบบออนไลน์ และรายงานในระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาทุกปี นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ และมีความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันทุกคน ทำให้นักเรียนสำเร็จการศึกษา มีแนวทางเลือกศึกษาต่อ โดยในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในแต่ละระดับ คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนในรูปแบบฐานการเรียนรู้ ขับเคลื่อนโดยสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร เป็นกิจกรรมเน้นการลงมือปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนได้มีทักษะทางด้านอาชีพ คณะครูได้วางแผนการจัดการเรียนรู้ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีการใช้เทคโนโลยีในรูปแบบต่างๆ ที่หลากหลาย และนักเรียนสามารถนำไปเรียนรู้ต่อที่บ้าน โดยใช้เครื่องมือสื่อสารของตนเอง ในการสืบค้นหาการเรียนรู้ที่ครูมอบให้ ตลอดจนครูมีการนำสื่อนวัตกรรมของตนเอง มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น โรงเรียนได้ดำเนินการจัดโครงการนิเทศภายใน โดยการนิเทศการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนละ 2 ครั้ง มีการสรุปผลการนิเทศ เพื่อนำข้อบกพร่องมาพัฒนาการนิเทศภายในของปีการศึกษาต่อไป โรงเรียนได้ส่งเสริมให้คณะครูมีความเข้าใจ และความตระหนักในการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา โดยประชุมและร่วมกันวางแผนในการจัดการเรียนการสอน มอบหมายให้คณะครูทำการวิจัยอย่างน้อย ปีการศึกษาละ 1 เรื่อง โรงเรียนได้จัดโครงการสานสัมพันธ์ชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน ส่งผลให้ชุมชนให้การสนับสนุนในด้านงบประมาณ บุคลากร การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ และร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อร่วมเสนอแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในการประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน ด้านการบริหารงานงบประมาณ คณะครูผู้รับผิดชอบงานด้านงบประมาณ จัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณ แผนงาน โครงการตามตัวชี้วัดของสถานศึกษา จัดทำกรอบประมาณการรายจ่ายที่สอดคล้องกับประมาณรายได้ของสถานศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา นโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ครอบคลุมงบประมาณของสถานศึกษา โดยอนุมัติและใช้จ่ายงบประมาณ สอดคล้องและเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ ในการดำเนินงานทางด้านการเงิน มีการออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งที่มีการรับเงิน บันทึกรับเงินจ่ายเงินในทะเบียนคุมครบถ้วน มีการเก็บรักษาเงินสดตามระเบียบทางราชการ และมีการจัดทำรายงานประจำเดือน และนำเงินรายได้แผ่นดิน ส่งต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ในการดำเนินงานการพัสดุ ได้จัดทำข้อมูลความต้องการของครูและบุคลากร ผู้ขอใช้พัสดุ มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ มีการลงบัญชีวัสดุและลงทะเบียนคุมทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบัน และมีการตรวจสอบพัสดุเมื่อสิ้นปีงบประมาณเป็นประจำทุกปี ด้านการบริหารงานบุคคล มีการจัดระบบบริหารงานบุคคลที่เป็นระบบ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของครู นักเรียน ข้อมูลการเกษียณอายุราชการ เพื่อใช้วางแผนและจัดทำแผนอัตรากำลังของข้าราชการครู นำแผนสู่การปฏิบัติ และมีการติดตามประเมินผลการใช้อัตรากำลังตามแผน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานและภาระงาน มีการแจ้งผลการประเมินกลับ เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรได้ทราบและพัฒนาตนเอง โรงเรียนได้กำชับให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ พุทธศักราช 2555 และจัดทำบัญชีรายงานการลา โดยนับตามปีปฏิทิน ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2547 ให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องการเสริมสร้าง และพัฒนาวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุนให้คณะครูเข้ารับการอบรม เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การอบรมคุณธรรมจริยธรรม และการติดตามประเมินผลอยู่เสมอ ด้านการบริหารงานทั่วไป ครูผู้รับผิดชอบงานบริหารทั่วไป ได้จัดทำข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนที่ครอบคลุม ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีระบบงานสารบรรณที่เป็นระบบ มีผู้รับผิดชอบโดยตรง จัดทำหนังสือราชการอย่างมีระบบสะดวก รวดเร็ว ง่ายต่อการค้นหา จัดทำโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ จัดตั้งคำสั่งครูผู้รับผิดชอบ ตรวจสอบและปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด ปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอต่อนักเรียน และมีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปรับปรุงในปีการศึกษาต่อไป ในด้านกิจการนักเรียน ครูผู้รับผิดชอบร่วมกับคณะกรรมการสภานักเรียน ร่วมกันขับเคลื่อนงาน โดยมีการจัดประชุมวางแผน และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผ่านเพจ Facebook ของโรงเรียน เพจ Facebook สภานักเรียน ไลน์ผู้ปกครอง และมีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ด้านการดำเนินนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ด้านความปลอดภัย ได้มีการเตรียมผู้เรียนให้มีความตระหนักถึงความปลอดภัยทั้งทางร่างกายและจิตใจ มีการร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชน ในการรับส่งนักเรียนตอนเช้าและเลิกเรียน ด้านโอกาส มีการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เข้าถึงโอกาสและความเสมอภาค มีแนวดำเนินการป้องกันไม่ให้นักเรียนได้หลุดออกจากระบบการศึกษา ด้านคุณภาพ มีโครงการแผนงานการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning ใช้กระบวนการ PLC ในการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning มีนวัตกรรม แนวทางการดำเนินงานในการส่งเสริมด้านคุณภาพที่หลากหลาย ด้านประสิทธิภาพ มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ พัฒนาระบบประกันคุณภาพโดยใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อสนับสนุนด้านการบริหารจัดการครบ 4 ด้าน มีโครงการแผนงานกิจกรรมที่เน้นกระบวนการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน รวมถึงมีการนิเทศติดตามและช่วยเหลือครูผู้สอน มีโครงการแผนงานยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ใช้กระบวนการ PLC ขับเคลื่อนกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นประจำสม่ำเสมอ ใช้กระบวนการ PLC ขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนเป็นประจำสม่ำเสมอ พัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีโครงการแผนงานการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีงานทำที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม มีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียนการสอน ติดตั้งระบบ Wi-Fi อย่างทั่วถึง และให้นักเรียนได้ค้นคว้าผ่านทางอินเทอร์เน็ต นำเสนอผลงานโดยใช้คอมพิวเตอร์ และมีการประเมินผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ จากการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ 3 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทประถมศึกษาขนาดกลางระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2566 รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ จากคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดแพร่ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขต สาขาที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร และกลุ่มยุวเกษตรกร ประจำปี 2566 เป็นโรงเรียนที่มีผลคะแนนรวมเฉลี่ยการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ